วันนี้เราอยู่กันที่งาน Motor Expo 2025 ณ บูธของ Suzuki นะครับ ผมอยู่กับรถไฮไลท์ที่ใช้คำว่าหลายคนรอคอยกันมานาน ต้องใช้ว่าเป็นรถวิบากของ Suzuki เลย
ใช้ว่ารถ Enduro เลยใช่
เกือบพิกัด 400 ซีซี
398
เอา 398 ก็ปัดเป็น
ใช่ใช่
400 ซีซีแหละ และที่สำคัญราคาเร้าใจมาก 339,000 บาท
จากราคาปกติ 359,000
อยากรู้ว่ามันมีอะไรน่าสนใจบ้างในตัวเนี้ยครับ
คืออย่างแรกเลยที่ผมจะต้องบอกพี่เบนซ์เนาะ
ครับ
ก็เรื่องของโหมดการขับขี่
อ่า
ที่รถ Enduro เนี่ยส่วนใหญ่แล้วกันมันอาจไม่มี แต่รถเราเนี่ยมีโหมดการขับขี่ที่มาให้ทั้งหมด
อ่า
3 โหมด A B C
อ่า
แล้วก็มีเรื่องของ traction
อ่า
และอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของ ABS
อืม
ที่สามารถปิดได้แค่ล้อหลังก็ได้
อืม
หรือจะปิดทั้งล้อหน้าและล้อหลังก็ได้
อืม เดี๋ยวผมขยายความให้นิดนึงนะโดยปกติอะสไตล์รถ
นี่ ใช่
Enduro ส่วนใหญ่มันจะเป็นระบบรถเขาเรียกว่ารถดิบๆคือมีแต่คันเร่งกับเครื่องติดเฟรมอะ
ดิบเปิดมา ใช่ครับ
ไม่มีอะไรที่แต่ตอนนี้คือ Suzuki ใส่อิเล็กทรอนิกส์เข้ามาเรื่องโหมดการขับขี่อยากได้ความตึงความหย่อนความอะไรก็ได้หมด และที่ผมทึ่งตรงที่ว่า ABS สามารถปิดหน้าได้ด้วย คือปกติเนี่ย ABS เนี่ยมันจะได้แค่หลังอย่างเดียว
ใช่ครับ
แต่นี่คือสามารถปิดได้ทั้งหน้าแล้วก็หลังเลยเออเป็นอันนี้คือรถเดิมๆไม่ต้องแปลงนะเพราะโดยปกติเวลาเราซื้อรถ Enduro อ่ะ
ใช่
โดยปกติจะต้องมานั่งตัดบายพาสโน่นนี่แบบวุ่นวาย
ตัด ดึง ฟิวออก
ดึงฟิวออก ซึ่งระบบ ABS มันจะหายไปเลย
ใช่ครับ
ในวันที่เราอยากให้มันกลับมาก็ต้องมานั่งแปลงใหม่แต่นี่คือสามารถปรับได้ที่ประกับแฮนด์เลย
ใช่ครับ ปรับได้ที่หน้าจออย่างเงี้ยปรับได้ที่หน้าจอเรากดจิ้มกดค้าง
อ๋อปรับที่หน้าจอ
เห็นไหมครับอันนี้คือเลีย
อ๋อมันเป็น คีย์ลัดเร็วด้วยนะ
ชึบ
นะ
แล้วก็กด
อ๋อ อ๋อนี่
สมมุติว่ากดค้างกดค้างก็จะถ้าสมมติว่าไม่มีคำว่าเลียก็จะเป็นก็จะเป็นทั้งหมด
อันนี้คือเปิด
อันนี้คือปิดนี่ปิด อันนี้คือเปิด ABS ละ
อันนี้เปิด ABS ปกติแล้วกดค้าง
ใช่ กดค้างปุ๊บจะขึ้นปิดแค่ล้อหลัง
อันนี้ก็ปิดหลังเดียว กดค้างทีหนึ่ง
ใช่ครับ ก็จะปิดทั้งหน้าและหลัง
อ๋อโหแล้วมันเป็นคีย์ลัดเร็วด้วยนะเออ
ใช่ครับ
น่าสนใจเนี่ยมีเรื่องของโหมดเนี่ยมันมี traction control อย่างที่บอกมี traction control และเห็นว่าตัวเนี้ย การ service เขาจะไม่เหมือนรถวิบากปกติด้วยเคยผมเคยได้ยินว่าคำว่ารถวิบากเนี่ยเราจะต้องมานั่ง service ตามรอบชั่วโมงนะนู่นนู่นนี่นี่นั่นนั่นคือ และอันนี้เป็นยังไง
เรา service เป็นรถทั่วไปก็คือ run-in 1,000กิโล
อ่ะ
และหลังจากนั้นก็ทุกๆ 6,000 กิโล เพราะมันคือรถ Dual Purpose ที่เดินทางได้หรือจะเข้าป่าหรืออะไรเราออกแบบมาเพื่อที่จะให้มันไปได้ในทุกที่และเดินทางได้
อ๋อ อืม
นั่นครับ
คือนี่เป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจนะ เพราะว่าอย่างที่ปกติรถ Enduro อ่ะถ้าเป็น Enduro เนี่ยจะต้องมานั่ง service ตามชั่วโมงมันเป็นอะไรอารมณ์เหมือนเจ็ตสกีอ่ะที่แบบว่า นับเป็นชั่วโมงอ่ะ
ก็สัก 12 ชั่วโมงเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง 20 ชั่วโมงเปลี่ยนแผ่นคลัตช์อะไรแบบนี้
12 ชั่วโมง
ใช่
แต่นี่ก็คือแนวคิดเหมือนรถปกติทั่วไปเลย
ใช่ครับ
คือนับกิโลเลยถึงกิโลถึงเท่านี้ก็ทำถึงกิโลเท่านี้ก็ทำน่าสนใจน่าขี่นะ
ฟีเจอร์อย่างอื่นตัวนี้ก็ผมก็ทั่วไปเลยนะครับก็คือเรื่องของโช้
สูง ครับ
คหน้าคายาบ้าโช้คหลังคายาบ้า fully adjust ทั้งหมด
อืม
เราขย่มข้างหลังในยุบได้เยอะมากครับ 296 มิล
สูงเอาเรื่องไปนะ แต่ก็ด้วยสไตล์ enduro มันต้องอย่างเงี้ย มันเนี่ยนี่คือ enduro แท้เลย
ใช่มัน
คือ
ground clearance มันต้องสูงไว้ ก่อน
ground clearance มันต้องสูงเอาไว้โดดข้ามอุปสรรคใดๆนะครับ ไม่แต่ก็ไม่ได้สูงไม่ได้ถือว่าสูงมากนะ เพราะผมว่ามันโอเคนะ นี่คือกำลังดีกับคำว่า enduro เลย
ครับ
นั่งน่อง ต้องนั่งน่อง
นั่งน่องนั่งน่อง
เอ้ยแต่โช้คมันตึบๆอยู่นะ
ดูพี่โหลด ดูเขาเรียกดู rebound rebound ขึ้นมาแบบไม่โยน
ผมหนักประมาณ 80 กิโลกรัมนะครับ เออ เอาเรื่องอะนะ โช้คก็ปรับได้
ใช่ครับ
แล้วผมเห็นที่จุดนี้คือที่เติมน้ำมันเครื่อง
จุดเติมน้ำมันเครื่องเราใช้เฟรมเป็นตัวเป็นเหมือนท้องอ่าง
ปกติน้ำมันเครื่องเนี่ยเราจะต้องเติมที่เครื่องใช่ไหมแต่นี่คือเติมที่เฟรมแล้วก็เติมที่เครื่องด้วย
เติมที่เครื่อง เติมที่เฟรมใช่ใช่ครับสองจุด
อันนี้เขาเรียกระบบว่าไงคือเขาเรียกระบบ dry sump
ได้ซ้ำ
ข้อดีของระบบอันนี้คืออะไรนะครับ มันจะไม่มีน้ำมันเครื่องอยู่ที่อ่างแข้งปกติพวกรถโดยเฉพาะรถสูบเดียวอ่ะข้อเหวี่ยงมันต้องตีกับน้ำมันเครื่อง ซึ่งมันจะเกิด load นะครับ แต่อันนี้คือเขาทำระบบ dry sump คือแยกน้ำมันเครื่องมาเก็บไว้ในเฟรมเลยทำให้น้ำมันเครื่องอ่ะมันหมุนเพียวๆในอากาศแล้วก็ปั๊มเข้าไปในเลี้ยงในระบบคือมันจะลดเรื่องภาระ load แล้วก็หลายๆอย่างรถมันจะมี performance ดีขึ้น โอ้น่าสนใจนะราคาดีมากเลย รถเดิมๆนี่ขี่ลุยได้เลยเนาะ
ลุยได้เลยครับ
ก็คือจบเลย
ไปได้เลย จบเลย
เพราะยางก็ ยาง enduro มาอยู่แล้ว
ใช่ครับไปของ IRC ตัวนี้ ก็ ถังน้ำมันก็ถือว่าให้มาเยอะพอสมควรขี่ถังหนึ่งก็อยู่ประมาณ100
ครับ
กว่าโลได้เลย100 กว่าโล 8.7 ลิตร เฉลี่ยอยู่ประมาณ25 กิโลเมตรต่อลิตรครับ
แต่จริงผมว่ารถแนวนี้ส่วนใหญ่หิ้วขึ้น
ฮิวอยู่แล้ว <laughs> ใช่
หลังรถแล้วก็เข้าไปลุยในป่าเลยไม่ค่อยวิ่งบนถนนหรอก โอ้น่าสนใจนะตัวนี้ผมเห็นกระแสนี่คนถามหาเยอะแล้วนี่ราคาดีมากเลย 300,000 กว่าบาทถือว่าน่าสนใจเลยนะครับ แล้ววันนี้มีอะไรน่าสนใจครับในบูธ
ก็นอกจาก DRZ ที่เปิดตัวใหม่นะครับแล้วก็
คันนี้หรือเปล่า
800DE 800DE เนี่ยก็เป็นตัวอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆ
Suzuki V-Strom 800 DE นะครับ ครั้งนี้ผมว่ามันก็โปรดีเลยนะ โปรแรงเลยนะ
ครั้งที่แล้วใช่ครั้งที่แล้วก็เยอะแล้วแต่ครั้งนี้
เยอะยิ่งกว่า
โอ้โห 83,000
83,000
ครั้งที่แล้วผ่อน 7,000 กว่า ครั้งนี้ผ่อน 6,900 โอ้โหทะเบียนพรบประกันภัยชั้นหนึ่งแล้วก็ roadside assistance ฟรี
ออกรถใช้เงินเยอะไหมครับ
ออกรถไม่ต้องใช้เงินเลยครับถ้าเครดิตมาโอเคฟรีออกไปเลย
เอาง่ายคือฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ 6,000 กว่าบาท
ฟรีดาวน์ ใช่ครับ
<laughs> ผมว่าครั้งนี้แล้วผ่อน 8,000 กว่าบาทก็ว้าวแล้วนะ อันนี้น่าสนใจใครที่กำลังหาอยู่น่าสนใจนะครับกริปแรงมาก คือ 800 DE เป็นรถที่ผมว่า dual purpose อีกรุ่นหนึ่งอะ ที่ขี่ถนนก็ได้ทางน้ำมันคือรถ touring
ใช่ครับมันคือรถ touring แล้วก็เข้าป่าได้
เอาไป adventure ได้ใช่ไหมอย่างคันเมื่อกี้คือเราไปลุยได้
ใช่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 
นั่นคือ enduro เอาไปแบบ hard enduro เอาไปแบบเข้าป่าแบบลุยหินลุยอะไรเลย
นั่นคือ Enduro
แต่นี้ก็คือลุยได้อีกประมาณหนึ่งด้วยไซส์ที่มันเน้น adventure แล้วกัน แล้วก็ผมชอบสไตล์เครื่องยนต์ แล้วก็ของติดรถนี่คือแบบ fully โช้ค fully adjust ช่วงแฮนด์ที่กว้าง บังคับ control ง่าย โหมดการขับขี่ทุกอย่างผมว่ามาพร้อมหมดแล้วล่ะ รถเดิมๆก็ขี่สนุกได้เลย มี quick shifter ด้วย
เออแต่ มี quickshifter แต่ลืมบอกไป กับตัว DRZ อันนี้คือที่ผมได้ขับขี่ DRZ มานะครับ
ครับ
ความตึงของโหมด A DRZ
อืม
ตึงเท่ากับโหมด A 800 DE ผมว่าพี่น่าจะเข้าใจเพราะพี่ขี่ 800 มาแล้ว ตึงพอกันเลย เปิดมาเลย
คือ คำว่าตึงในนี้นี่คือ 800 DE นี่คือเครื่อง 800 cc
ใช่
แต่นั่นเครื่อง 398 cc
ใช่
แต่ในโหมด A คือตึงเท่ากัน
ตึงเท่ากัน สนุกมาก
<laughs> แต่อย่าลืมว่าอันนี้รถใหญ่กว่า อันนั้นรถเล็กกว่า
ครับ
ก็อย่างที่บอกว่ามันก็อยู่ที่โจทย์แหละ อันนั้นคือไปกระโดดข้ามอุปสรรค ผมว่าโดดเป็นดีดนะเอ้ยเขาเรียกว่าบิดเป็นโดดนะ
บิดเป็นโดด
บิดเป็นโดด บิดเป็นโดดเลย แล้วคันนี้เป็นไง 250 V-Strom 250
คราวนี้นะครับ gift voucher นะครับ 20,000 บาทนะครับ ตัวรถราคา 179,000 ก็ผ่อนเดือน 3,000 กว่าบาท สำหรับ New Customer
2,000 กว่าบาท
ใช่ครับ
ใช้เงินออกรถเยอะไหมครับ
ใช้เงินออกรถหลักหมื่นครับหมื่นเดียวหรือหลักพันนี่แหละถ้าอยู่ที่ว่าเราเครดิตประมาณไหน เพราะว่าถ้าหลักพันก็อยู่ที่ดาวน์ 20%ละก็ส่งประมาณ 3,300
ถ้าผ่อนหมื่นถ้ามาผ่อน2-3 หมื่นนี่ไม่ผ่อนอะไรถ้าดาว2-3 หมื่นนี่ไม่ผ่อนเลยเดือนละ
2,000 กว่าบาท
2,000 กว่าบาทเลยเหรอ
ใช่ครับ
<laughs> คือใช้เงินออกรถเบาสบายนะครับ หลักพันหลักหมื่นนิดๆแล้วก็ผ่อนเดือนละ3,000 2-3 พันประมาณนี้ ได้ขี่ 250 นะครับ V-Strom Sizing ที่แบบเนี่ย ผมชอบความที่เป็น 250 คือเขาปกติ 250 ส่วนใหญ่จะสไตล์แบบรถเล็กๆบึกแบบเขาเรียกว่าเตี้ยบึกมาเลย เพราะว่าเหมือนคำว่า 250 ต้องเป็นรถเล็ก แต่เนี่ยสังเกตขาผมนะ ผมยังปลายเท้าจิกนะ คือไม่เชิงปลายเท้าจิกยังเป็นอารมณ์ที่ feel เหมือนขี่บิ๊กไบค์แต่เครื่อง 250 cc setup มันก็จะเป็นสไตล์ของรถ touring ที่แบบ suzuki อ่ะ แต่สำคัญทึ่งความผ่อนสบายนี่แหละ 2,000 กว่าบาท 3,000 กว่าบาทนะครับแล้วก็มาดูต่อนะ อันนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ผมว่าคนก็พูดถึงเยอะนะครับ ด้วยความที่เป็นสกูตเตอร์ที่มี character ที่ไม่ค่อยเหมือนใครโช้คหลังเดี่ยวอยู่ตรงกลางที่มีความแบบ
ใช่ครับ
feel ของสปอร์ตมีหลายๆอย่างกี้เป็นไงบ้างคันนี้
ตัวนี้ grip 40,000
กิฟ40,000
ใช่ ราคารถ 239,000 ทะเบียนพรบประกันรถหายฟรีนะครับ ตัวนี้ก็ถ้าซื้อเงินสดก็ 199,000
เท่าไหร่นะ
199,000
190,000
ไม่ข้าม 200,000
ไม่ข้าม200,000กับ Burgman นะครับ ย้ำเขาว่า Burgman นะครับ 400 ซีซีนะ Big Scooter นะครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นเลยที่น่าสนใจ แล้วก็อันนี้ก็เหมือนกันแต่อีกสีหนึ่ง
เหมือนกันแต่คนละสีใช่ครับ เรามาดูข้างหลังกันดีกว่าพี่เบนซ์ตัวนี้นะครับคือ Suzuki GSX 8S นะครับ ราคาอยู่ที่ 379,000 กิฟ 80,800โอ้
เดี๋ยว 379,000 กีบ88,000เท่าไหร่นะ
ใช่ 8,800
ถ้ากับราคารถยิงเหลือแค่200,000ไปปลายเอง
ใช่แล้วก็เหมือนเราซับดาวไปเกือบประมาณ 20 นิดๆ 20%
เอาไงออกรถอะศูนย์
0 บาท
ผ่อนเท่าไหร่
5,000 5,900 ใครที่อยากจะเอารถไปขี่ทำงานหรือว่าอยากจะแบบออกทริปขี่ใช้งานในชีวิตประจำวัน 5,900 มนุษย์เงินเดือนสบายเลย
เอาจริงๆคือลองนึกภาพนะว่า เงินดาวน์ไม่มี เตรียมเอกสารอย่างเดียว แล้วก็กันเงินไว้ 5,000หน่อยกินให้น้อยลงหน่อยเที่ยวให้น้อยลงหน่อย
ใช่ใช่
เราได้ขี่ GSX 8S ได้เลยนะครับ ผ่อนเดือนละ 5,000 กว่าบาท
5,000 กว่าบาท
800 ซีซีนะ
ซึ่งตัวนี้ก็ฟังก์ชันก็ครบครัน
<laughs>
มีทั้งโหมด มีทั้ง traction มีทั้งตัว Quick Shifter ทุกอย่างครบนะครับ setup มาอย่างดีเลยในการใช้ชีวิตประจำวัน
ตัวนี้คือใครอยากดูรีวิวเต็มๆ ลองเข้าไปดูในช่องผมได้ ผมว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่น Naked Bike ที่แบบว่า ผมว่า Suzuki เป็นค่ายรถที่ใส่ของมา แล้วก็เซ็ตรถมาได้ค่อนข้างขับสนุก แล้วก็ใส่มาค่อนข้างเต็ม เขาเรียกว่าเกินราคา
ครับ
เกินราคาช่วงล่างเลยดี ดีไซน์เครื่องเนี่ยมันมาก บิดเขาเรียกว่าบิดเป็นโดดเป็นงาน2สูบ800 ซีซีขี่มันมาก เครื่องยนต์พื้นฐานมันก็คือตัวเดียวกับตัว 800 DE แต่อันนี้จะเป็นทรงของ
800 DE
Naked Bike ขี่คล่องในเมืองคล่องตัวที่สำคัญผ่อนเดือนละ 5,000 กว่าบาท ออกรถ0 บาทนะครับ และคันนี้เป็นไง อันนี้ก็คือ
8R
GSX 8R
ใช่ครับ GSX 8R เนี่ยตัวนี้อยู่ราคาอยู่ที่ 419,000
419,000
กิฟ50,000
กิม50,000
ประมาณ 15% เพิ่มเงินนิดหน่อย ผ่อนเดือนละประมาณ 6,000 นิดๆ
6,000 นิดๆ
ใช่
แล้วเอาเงินออกรถ
เงินออกรถก็คือเพิ่มเงินประมาณ 2-30,000
30,000
ก็ใช่
ใช้เงินก็คือใช้เงินออกรถประมาณ 30,000
ประมาณ 30,000 มันก็จะได้ดาวประมาณ 20%
แล้วผ่อนเดือนละ 6,000
6,000 กว่าบาท
6,000 กว่าบาท
ใช่
ได้ขี่ sport touring นะครับ
ตัวนี้ก็แตกต่างกับตัว 8S ซึ่งแตกต่างที่โช้คท่านั่งแล้วก็ fairing ต่างๆ
เพราะโดยปกติอยู่แล้วที่รถที่มี fairing ราคาก็จะสูงกว่า แต่อันนี้ก็คือจะเป็นเรื่องตัว sport touring อ่ะ 8S ก็จะเป็นสไตล์ของ Naked 8R ก็คือรถ Sport Touring ที่ได้ feeling ที่แบบ มีความแบบมี fairing อ่ะเดินทางไกลผมว่ามันก็ช่วยเรื่องการแหวกลมได้ดีนะครับ แล้วก็ท่านั่งต่างกับ 8S 8S จะนั่งอย่างนี้ แต่นี่คือจะแบบมีหมอบๆหน่อยรู้สึกว่าท่าแบบสปอร์ตสปอร์ตหน่อยนะครับ กับ GSX 8R นะครับ
ด้านหลังผม
เขาเรียกว่าตำนาน
ตำนานพญาเหยี่ยว
ตำนานกว่านี้ก็ละเอียดแล้วล่ะ <laughs> กับ Suzuki Hayabusa นะครับ เป็นรถที่ผมบอกเลยว่า เห็นกี่ทีก็สวยนะ เห็นกี่ทีก็ชอบ เป็นไงบ้างแล้วกีฟเป็นไงบ้างครับ
กิฟ50,000
กีฟ50,000
ใช่ ตัวนี้ 899,000กิฟ50,000
อันนี้ยืนได้ไหมครับ
ยืนได้เลยครับ
ผมชอบความเป็นฮายาบุสะที่บอกว่าเห็นทุกครั้งก็ต้องเล่าถึงอดีตทุกครั้งนะพูดแล้วเหมือนแก่ ผมขี่ตั้งแต่ทุก gen ตั้งแต่ปี 99 อ่ะ
Gen 1
gen 1 gen 2 อันนี้ปัจจุบันนี้ gen 3 gen 3 แบบพัฒนามาหลายแบบ
Gen 3
gen 3 minor change minor minor เติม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 มาเลยอีก ก็เป็นหนึ่งรุ่นที่ผมว่าด้วยท่านั่งที่มี character ไม่ซ้ำใคร ผมว่ารถที่มี character ท่านั่งเนี่ยมันหายากแล้วอะเป็นท่านั่งที่แบบรู้สึกว่าเราหมอบอยู่กับ
Super Aero
หมอบอยู่บนหลังเหยี่ยวนะครับ แล้วก็เป็นตำนานที่ทำความเร็วได้เยอะที่สุด แล้วผมชอบความที่แบบว่า Character เขาถ้าดูเรื่องตัวเรือนไมล์นะครับ ยังมีความเป็นไมล์เข็มให้เราเห็นอยู่ ยุคใหม่เป็นไมล์ดิจิตอลหมดแล้ว
ใช่ครับ
แต่ตัวนี้ก็คือเป็นไมล์เข็มมันเป็นกลิ่นอายของความรถยุคปี 2000 น่ะ แล้วก็ท่านั่งของฮายาบุสะ เป็นรถที่ผมว่าขี่ยังไงก็คือไม่เบื่อไม่เบื่อนะครับ แล้วมันเป็นรถที่ timeless ไปแล้วละสำหรับคำว่ารถสปอร์ต Suzuki ฮายาบุสะนะครับ ตำนานเหยี่ยวที่ยังมีลมหายใจอยู่นะ น่าสนใจน่าสนใจนะครับ แล้วก็
ส่วน ด้านหลังก็จะเป็นเรื่องของตัวรถครอบครัวนะครับ รถครอบครัวที่เป็นทั้งมีทั้ง Smash FI นะครับ มีทั้ง Easy รุ่นใหม่ของเรา ตัวนี้ใช่ครับ
Easy
จะมีสีใหม่ตัวนี้ก็เป็นสีเหลือง
Easy
Easy
อืม
ล่าสุดไปทำ gymkhana มาก็ขี่ได้ดีนะครับ
อ่า
1 นาที
ครับ
29 วิเอง
ที่ไหน
เพราะว่าในที่โชว์ DC งาน Milky Way
อ๋อ
ทำได้ดีมาก เพราะว่ารถที่ไม่ได้ set up เลยเนี่ยไอ้รถที่ set up เขาวิ่ง 1 นาที 20แต่รถเดิมๆ1นาที
อืม
29 9 วิก็ถือว่าใช้ได้เลย
คือสิ่งหนึ่งเลยที่ผมสัมผัสเลยนะครับ อันนี้คือเขาเรียกว่าเป็นรถเล็กก็ได้เลยว่าได้คือรถเล็กอะไม่ใช่บิ๊กไบค์นะครับ
ถูกต้องครับ
แต่แฮนด์เขากว้างเหมือนบิ๊กไบค์เลย มันเลยทำให้ท่าผมรู้เลยว่าเป็นรถที่ท่าการขับขี่อะ บังคับง่ายแน่นอน เพราะว่าแฮนด์เขาจะกว้าง ปกติรถเล็กอาจจะรู้สึกว่าแฮนด์มันจะแคบๆกว่านี้ รู้สึกว่าแบบมันจะรถสไลด์รถเล็กอะแต่นี่คือจะเป็นแบบรู้สึกเลยว่าแฮนด์นะดูนะแฮนด์ผมจับนี่คือแฮนด์ผมกลางเลยนะ กลางเป็นขี่ enduro เลย
ตามชื่อออกแบบยังไงก็ได้ขี่ง่ายที่สุด Easy
easy easy นะครับ เอ๊ะแต่ตัวนี้เป็น next ใช่ไหมครับ
Next Crossover
สังเกตว่าแฮนด์จะไม่เหมือนกันหรือเปล่า
ใช่ครับแฮนด์จะไม่เหมือนกัน แล้วก็ตัว
มันจะสูงขึ้นมาสูงมา
windshield พวกนี้ครับ พวก fairing ต่างๆ ที่มันแตกต่างกันไป
แพลตฟอร์มน่าจะเหมือนใกล้เคียงกัน
ใช่ครับ
แต่ก็จะเป็นรายละเอียดที่ต่างกันหน่อย แล้วก็ฝั่งนี้เป็น Smash
Smash Smash FI
Smash FI นะครับ
Smash FI และ Smash FI Plus FI Plus ก็จะเป็นล้อแม็ก ตัวล้อแม็กซึ่งปีหน้าเนี่ยเรากำลังลุ้นกันอยู่ว่าเราจะมีตัว ABS เข้ามา
Smash นี่ก็ น่าสนใจนะครับ รถมีเกียร์ไม่ต้องกำคลัตช์
ไม่ต้องกำคลัตช์
ตบอย่างเดียวตึ๊บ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 นะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็โซนด้านหน้าล่ะ
โซนด้านหน้าก็จะเป็น Burgman ตัวเล็ก
Burgman ตัวเล็ก
Burgman รุ่นลูก
รุ่นลูก
ของ Burgman 400 รุ่นลูกตอนนี้เรามีสีใหม่คือตัวนี้ ที่จะเป็นสีกรมท่า
อันนี้กี่ซีซีนะครับ
125 ครับ
ดูไซส์ไม่เหมือน125นะดูคันใหญ่มากเลย
ใช่แล้วมันที่พักเท้านั่ง2 step
อ๋อ floorboard เป็นอย่างนี้
ใช่
เวลาเดินทางไกลๆเมื่อยๆแล้วก็เหยียดขาอย่างนี้ได้ หรือจะอย่างนี้ก็ได้ แล้วก็บริเวณนี้ไม่มีเขาเรียกว่าเป็นสำหรับสุภาพสตรีก็ขึ้นง่ายๆ ไม่ต้องมานั่งเหวี่ยงขาไปด้านหลังเพราะว่าตรงนี้เขาเป็นโล่งๆแล้ว
ส่วนสุดท้ายของเรา crossover เจ้าเก่าเจ้าเดิม
<laughs> เขาเรียกว่า
รถที่แปลกประหลาดไม่เหมือนใครแต่ขับดีและสนุก
รถ วัยรุ่นเด็กแนวของจริงเลยคันเนี้ย
ใช่ครับ
ผมชอบความแบบ อันเนี้ย เมื่อกี้ easy ผมว่ากว้างแล้วนะแฮนด์อ่ะอันนี้กว้างยิ่งกว่าเลยเหมือนขี่ enduro เลย
ใช่ มีคนเอาไปทำแข่ง gymkhana เหมือนกัน เออ ผมก็ยังงงอยู่ เออ ถ้ามัน crossover จริง ๆ นะ มันไปได้ทุกทางเลย ใช่
Crossover ก็คือไปได้หมด
ไปได้หมด
ไปได้หมดนะครับ แล้วผมชอบความที่แบบว่าเขาเป็นพลาสติกแบบ นี่บิดได้บิดได้ คือไม่ใช่พลาสติกทำสี
โชว์เลย
แต่เป็นพลาสติกที่ฉีดสีขึ้นมาเลย
ก็พลาสติกเดียวกับ DRZ เนี่ย ชนมาก็ไม่เป็นไร
บิดได้
บิดได้
คือถามว่าทำไมต้องเป็นอย่างนี้ แนวคิดเนี่ยคือเป็นแนวคิดเหมือนรถเหมือน DRZ เพราะว่า DRZ เป็นรถ Enduro
ใช่ครับ
เวลาเราแบบบางทีเผื่อเราแบบไปในคือขี่ในป่าเรื่องล้มเป็นเรื่องปกติ
ใช่
ล้มเสร็จคนข้างหลังขำเราด้วย คือทำให้เวลาพวกนี้พลาสติกที่มันยืดหยุ่นให้ตัวได้ มันจะทำให้ part มันไม่เสียหาย
ถูกต้องครับ
ไม่ใช่ล้มทีบางคนหน้าหักต้องเปลี่ยนบางคนหน้าต้องเปลี่ยนสี เป็นรอยก็ต้องเปลี่ยนแต่นี่คือเห็นที่เราเห็นเป็นสีเนี่ย มันเป็นการฉีดสีพลาสติกขึ้นมาเลย ไม่ใช่เป็นการทำสีเคลือบลงไปอีกทีหนึ่ง
ใช่
มันก็เลยทำให้
ก็เป็นรอยก็เป็นสีนี้
ก็เป็นสีเนี่ย
เออ
มันก็เลยได้คือเรื่องความทนนะครับพอความทนแบบเอาไปลุยได้ แล้วก็การดูแลรักษาง่าย เรียกว่าแทบไม่ต้องไปดูแลมันเลยดีกว่า เพราะมัน
suzuki ขึ้นชื่อ
<laughs> suzuki ขึ้นชื่อเรื่องความทนอยู่แล้วทนสุดๆเลย แล้วก็ทรงนี่แนวแบบแนวจัดๆเลยนะครับ เอ๊ะแล้วคันนี้อะไรเนี่ย
รถแต่งมาโชว์ว่าเนี่ย แนวเนี้ยมันไปได้
เฮ้ย
มันแต่งมันๆแบบนี้ได้
เฮ้ย
มันๆเลย
นี่ crossover เหมือนเดิมเหรอ
crossover คันเดิม แต่เพียงแค่ว่าตัวนี้เราไป modify เปลี่ยน
อ่า
โช้คหน้า เปลี่ยนแฮนด์ใส่ปั๊มเบรกใส่ท่อที่ยกสูง
เฮ้ย
เปลี่ยน swing arm ให้ wheelbase มันยาวขึ้น ให้มิติรถมันเออมันดูแบบ
อุ้ยแต่มันเปลี่ยนอารมณ์ขึ้นเยอะเลยนะเพราะมันรู้สึกผมรู้สึกเลยว่ารถมันสูงขึ้น
ใช่
แล้วก็ดูแบบ มันดูบึกบึนขึ้นเลย เออ อันนี้คือแต่งโชว์เฉยหรือว่ามีขายอย่างนี้ด้วย
แต่งโชว์แต่งโชว์แต่งโชว์ครับ
อ๋อ ก็คือเป็นไอเดียว่าสมมติเราซื้อ crossover รถเดิมมาแล้วอยากจะแต่งให้เป็นแนวนี้ก็ได้
ใช่ ก็เป็นไปได้ มันเป็นไปได้หมด ใช่
แล้วอยากให้มาดูนะผมว่า เพราะว่าคันเนี้ยผมว่าดูในรูปถ้าเราไม่เห็นมิติอ่ะอาจจะดูไม่ค่อยต่าง แต่ผมเห็นแล้วเนี่ยตอนแรกผมคิดว่ารถคนละรุ่นเลย แต่งงว่าเอ้ยก็เห็นเขียน crossover เหมือนกันแต่พอดูคันเนี้ยกับคันนู้นอะถ้าลองมานั่งคร่อมจริงๆจะเห็นเลยว่า character มันเป็นอีกอารมณ์หนึ่งละอันนี้คือแบบดูแบบบึกบึนขึ้นมาแบบอีก step หนึ่งแล้ว
ใช่ดูเต็มดูแน่นแล้วนั่งก็รู้สึกว่าเออเฮ้ยแฮนด์กว้าง
ยืด swing arm นะยกสูงใส่โช้คใส่อะไร
ใช่ครับ
น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับซึ่งวันนี้ก็พามาชมนะครับ กันในบูธ Suzuki ของงาน Motor Expo 2025 นะครับ อย่าบอกว่าหลาย ๆ รุ่นต้องลองมาดูต้องลองมาชม ผมว่าโดยเฉพาะ DRZ ที่เพิ่งเปิดตัวไปเป็นอีกหนึ่งรุ่นเลยผมว่าน่าสนใจน่าสนรถมีเข้ามาเยอะไหม
คือตอนนี้รับรถนะครับก็คือช่วงประมาณปีหน้าต้นปี
แต่สายเนี่ยผมเชื่อว่ามีเท่าไหร่ก็หมด
หมด
Enduro นี่เหมือนเราเหมือนจะไม่ค่อยเห็นบนท้องถนนเนาะเพราะเขาอยู่ในป่ากัน แต่เวลาถ้าเกิดเราไปอยู่ในสังคมป่าเราจะเห็นเลยว่าโหรถในตลาดมันเยอะอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ครับ
คนขี่ Enduro ในเมืองไทยเยอะขนาดเยอะกว่าที่เราคิดนะครับ ก็ใครที่อยากมาสนใจรถเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสกูตเตอร์หรือว่าบิ๊กไบค์หรือว่ารถ Enduro ของ Suzuki ก็ลองแวะมาชมที่บูธ Suzuki ได้นะครับ ที่ Motor Expo ตั้งแต่วันที่ 28 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 10 ธันวา 2568 นะครับ
Challenger 3 นะครับ
Challenger 3 นะครับ ก็ลองแวะมาชมได้ที่บูธของ Suzuki นะครับ โอเค วันนี้ก็ครบถ้วนโปรโมชั่นทุกอย่างกับบูธ Suzuki ครับ ขอบคุณคุณเอิร์ธมากเลยครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณพี่เบนซ์มากครับสวัสดีครับ